ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับของคาราวานสายมูนะครับ โกอิ้งทูเมืองรองนะครับกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางนะครับวันนี้นะครับเรามาที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์นะครับ ที่นี่เนี่ยก็เรียกว่า เป็นที่ปลูกผัก เกษตรกรรมครบวงจรแบบวิถีแบบชุมชนที่เขาปลูกขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีร้านอาหารให้ทานด้วย นะครับก็เรียกว่า วันนี้เนี่ยพี่ตุ๊กนะครับผอ.กองตลาดภูมิภาคภาคกลางเนี่ยก็พาเรามา เรียกว่ามาเก็บผักทานกินแบบสดๆแล้วก็ฟังบรรยายว่าวิถีการ ทำ เกี่ยวกับการปลูกผักหรือว่าการใช้วิถีแบบเกษตรเนี่ยแบบตัวเราเนี่ยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เป็นยังไงคือมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะเพราะตอนนี้ทุกอย่างแพงหมด นะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เลยเล็งเห็นว่าการที่เราได้มาสัมผัสในเรื่องราวของชุมชนแบบนี้อาจจะทำเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านเวลากลับไปอาจจะไปปลูกผักนะฮะไปเลี้ยงไก่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าสามารถทำได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ขนาดสายมูยังตั้งใจฟังแล้วคุณล่ะจะไม่ตั้งใจฟังเหรอแล้วเดี๋ยวไปทานอาหารกันที่นี่ครับ
ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมชื่อวีระครับ ตอนนี้ผมเป็นคนพูดห้วนๆอาจจะไม่ค่อยไพเราะเท่าไหร่แต่พูดจากใจจริงๆนะครับก็มาที่นี่ก็ยินดีต้อนรับนะผมบอกตลอดว่ามาที่นี่ให้นึกแต่ว่ามาบ้านญาตินะไม่ใช่มาพักรีสอร์ทนะที่นี่ไม่ใช่ครับที่นี่คือบ้านญาติ นะมาเที่ยวมาหากันนะครับตอนนี้อยากเล่าว่าความเป็นมาของบ้านข้าวหอม มันมาอย่างไรนะครับ นะที่มาของเรานะผมเป็นลูกเกษตรกรนะปู่ย่าตายายทำนาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็หลังจากเรียนจบมาจากวิศวะก็ไปทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นมา30 กว่าปีนะผมที่ผมตั้งคือทำชิ้นส่วนรถคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ภรรยาก็เป็นพยาบาลนะครับหลังจากทำมาปุ๊บ นะเมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วนะหลังจากเกษียณเราคิดว่าเกษียณเราจะไปทำอะไร นะเราก็กลัวไม่มีงานทำกลัวใช้ชีวิตบั้นปลายมันไม่มีความสุขนะครับก็คิดกลับมาบ้านเราดีกว่าหันกลับมาทำเกษตร ตามปู่ย่าตายายนะครับนี้เราทำเกษตรเนี่ยเราไม่มีความรู้เลยพอจบมาเราไม่เคยสนใจเรื่องเกษตรนะครับ พอเราอยู่ที่โรงงานน่ะ เรามีแต่ความเครียดชีวิตมันมีแต่ต้องทำได้ต้องได้และก็ต้องได้โดยเฉพาะผมทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นก็จริงจังมากนะต้องทำให้ได้ เนี่ยเป็นที่มาของเรานะครับ เรามาทำที่บ้านเราเราใช้คำว่าทานข้าวให้เป็นยาอย่าทานยาแทนข้าวพอเรามาดูปุ๊บข้าวที่เราทานอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์กับเรานะแต่เราไม่เคยสนใจเขา เหมือนในหลวงร.9ท่านบอก ทานข้าวให้ดีๆนะคนน่ะเราจะแข็งแรงไม่ต้องไปทานแบบคนยุโรปเขา อย่างข้าวมีหลายชนิดมาก แต่ชีวิตเราไม่เคยสนใจเรามัวแต่ไปหาเงินหาทองนะครับเราจึงย้อนกลับมา เชื่อไหมคนที่มาพักกับเราบางรุ่นมาเลี้ยงรุ่นนะอายุ60 70เช้ามาก็กินยากันเป็นกำเลยความดันบ้างเบาหวานบ้างกินยากันนะครับ เอาใหม่ดีกว่าเราทานข้าวเราให้ดีนะเราก็จะเป็นยาได้นะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเราที่นี่ อันนี้คือที่มาในรูปเป็นรูปจริงๆนะที่เราถ่ายมาที่เราเริ่มทำ อันนี้คือแรงบันดาลใจของเรานะครับพอดีผมไปอ่านหนังสือเจอนะอันนี้คือองค์ ดาไลลามะ ท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ยยอมสูญเสียสุขภาพเพื่อหาทรัพย์สินเงินทองแต่สุดท้ายเงินทองที่ได้มาปุ๊บก็เอาไปทำไมครับ ไปรักษาตัวเอง ผมอ่าน คำพูดของท่านเจอเป็นแรงบันดาลใจให้ผมกล้าทำที่นี่ กล้าทำบ้านข้าวหอมทั้งที่เรารู้ว่าทำด้าน การลงทุนด้านเกษตรเนี่ย ผลตอบแทนมันน้อยมันไม่เหมือนภาคอุตสาหกรรม เพื่อนผมมาเที่ยวมาหาผมที่บ้านบอกที่พูดหยาบๆมึงลงทุนไปเนี่ยมึงทำโรงสีข้าวมึงทำบ้านพักเมื่อไหร่จะคืนทุนผมบอกไม่ใช่ นั่นเราอยากคืนกำไรกับชีวิตเราเพราะเราเจอคำพูดของท่านดาไลลามะ แล้วผมมองย้อนคนที่อยู่กับผมในโรงงานที่ทำงานด้วยกันมา30 ปีที่แล้วพนักงานเสียชีวิตก็ส่วนใหญ่จะมาจากอุบัติเหตุ30 ปีหลังปัจจุบันนี้เสียชีวิตมาจาก โรคมะเร็ง ผมก็มากลับคิดเอ๊ะทำไมพนักงานเป็นมะเร็งเยอะมากเป็นมะเร็งปุ๊บ รักษาเป็นล้านบริษัทก็ไม่ได้ดูแลให้ มีให้ 40,000 50,000 สุดท้ายก็ต้องเรียกอะไรไปช่วยพนักงานเราอันนี้มันเป็นความในใจที่เรารู้สึกเสียใจอยู่ ถามว่าทำไมพนักงานเราเป็นมะเร็ง เราดูอันแรกคือเราอยู่กับเครื่องจักรมันมีแต่ความเครียด นาฬิกาชีวิตเราเปลี่ยนไปพนักงานทำงานหามรุ่งหามค่ำกลางคืนเวลาจะได้นอนก็ไม่ได้นอน ก็ต้องไปทำงานพอ10 ปี 20 ปีร่างกายก็เริ่มอ่อนแอสุดท้ายก็เป็นมะเร็ง อันที่สองคือสภาพแวดล้อมในโรงงาน ถึงในโรงงานจะมีระบบบำบัดที่ดียังไงก็สู้ทุ่งนาเราไม่ได้ นะครับและอันสุดท้ายเลยคืออาหารที่เราทาน50 ปีหลังมาเนี่ยคือเป็นโรคของเกษตรเคมี เราไม่เคยคิดกันโดยเฉพาะผมเนี่ยรู้สึกเสียใจนะอยู่กับข้าวมาไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้ แต่ก็ยังไหวตัวทันนะมาคิดกลับมาทำเนี่ยคือต้นเหตุนะและนี่คือแรงบันดาลใจของเรานะครับ
โรงงานต้องซื้อเข้า
เห็นไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับบ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์นะครับก็ เป็นวิถีเกษตรยุคใหม่ ดูผักเขาสิโตแล้วก็สวยนะสวยงาม แล้วก็มันสดชื่นธรรมชาติการที่แรงบันดาลใจของท่านเจ้าของที่นี่เนี่ยทำเนี่ย เพื่อว่าทำเพื่อให้กำไรกับชีวิตตัวเอง แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขกับชีวิตใช้คุณภาพชีวิตให้อย่างสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากที่สุดนะครับ วันนี้ก็อรุณสวัสดิ์นะครับของการที่เรามาบ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์นะครับที่นี่เรายังอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีกับทท.ภูมิภาคภาคกลางนะครับวันนี้พี่ตุ๊กก็พาเรามาทำกิจกรรมอะไรครับพี่ตุ๊ก
วันนี้เราก็ต้องมาเรื่องเกษตรกันนะคะเพราะว่าเมืองสิงห์บุรีก็เป็นเมืองเกษตรกรรม
เกษตร อ่าฮะ
นะคะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีกแห่งหนึ่งนะคะของประเทศไทยเราเลยเนี่ยแหละ
ฮะ
นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เราก็ต้องมาพบกับเจ้าของบ้าน
ใช่
นะคะ เจ้าของบ้านเราคือพี่
พี่ยุ
อ่า ค่ะ
นะ
ก็รู้สึกยินดีต้อนรับเนาะบ้านข้าวหอมสิงห์บุรีฟาร์มสเตย์เนี่ยจะเป็นเรื่องของภาคการเกษตรเป็นผลิตแปรรูปและตอนนี้มาแรงคือเรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรเราเป็นอากาศปลอดโปร่งโล่ง
ฮะ ฮะ
ปลอดภัย
ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นเกษตรยุคใหม่ all new
ใช่ใช่เราพยายามเป็นการจัดการทางการเกษตรแบบยุคใหม่เราใช้ความรู้ที่เรามีพื้นฐานเอาเข้ามาจัดการในฟาร์ม
ฮะ
เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาแบบดั้งเดิม
อ่า
ฮะ
กับความรู้ใหม่ๆนะคะ
อ่า
โดยที่พี่ก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรมาก่อน
ใช่
ก็มานั่งมาทำกันในช่วงหลังๆนะคะ
ตอนนี้ทำมาปีนี้ปีที่9แล้วนะ
โอ้
ปีที่ 9 แล้วเราก็จะเดินมาทีละ
9 ปีแล้ว
step step แบบปีนี้ปีที่9ที่เห็นอาจจะสมบูรณ์เนี่ยแต่ตอนนู้นยังไม่ใช่อ่ะยังล้มลุกคลุกคลานกันมา
ค่ะ ค่ะ
คือ
เริ่มจากเล็กๆ
ใช่
ใช่คือเริ่มจากเล็กๆแล้วอาจารย์นิมี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าที่บ้านข้าวหอมฟาร์มสเตย์เนี่ยถามว่าทำไมเรามาสายมูเราไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราทำไมถึงจะต้องเข้ามาทำเกษตรวิถีชุมชนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังตกต่ำมันก็ทุกคนก็ข้าวยากหมากแพง
ค่ะ ค่ะ
การที่เราจะไปมูแล้วต้องมีสติพอเรามีสติปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาคิดว่าเรากลับไปเนี่ยถ้าเกิดเรามีปัญหาเดือดร้อน นะฮะทางภูมิภาคภาคกลางเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่าการที่ได้มาดูว่าวิถีชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขาปลูกผักยังไง การทำการเกษตรยังไงให้เขาสามารถอยู่ได้แบบพอเพียงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สมมติว่าเรากลับไปเราเดือดร้อนเงี้ยเรามีที่เราอาจจะเอาที่ไปปลูกผักก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ทำขนมก็ได้วันนี้มีขนมบัวลอยนะที่เนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
บัวลอยที่นี่เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยแน่เป็นโบราณเป็นสูตรโบราณ
น่ะเห็นไหมได้วิชากลับไป
แล้วก็เป็นผลิตผลที่ทำมาจากที่นี่เลยเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์แม้กระทั่งน้องเป็ดน้องไก่นะคะ
ถูกต้อง อืม
ถ้ามาที่นี่แล้วนะเรามาดูเราเนี่ยเราจะรู้สึกภูมิใจและดีใจมากลูกค้ากลับไปสามารถจะปลูกผักแค่พืชผักสวนครัวของเราเนี่ยแค่นี้ก็พึงพอใจไม่มีที่ปลูกในกระถางได้นะเดี๋ยวนี้
นี่แหละค่ะ ค่ะโอ้ยคนเมืองอย่างนี้สนใจมากค่ะ
แล้ว
ปลูกในกระถางได้
ใช่ ใช่เพราะว่าคนเมืองมันไม่มีที่ไงฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ไปปลูกผักเล็กๆน้อยๆเราก็เย็นๆกลับมาเกิดมันโตเราก็เด็ดมาใช่ไหมพี่ตุ๊กแล้วก็ทำกับข้าว
ค่ะ แค่นั้นก็ภูมิใจแล้ว
เออมีความสุขนะ
เห็นปลูกพริกสักต้นเนี่ยมันออกสีเขียวสีแดงโอ้โห
ถ
มีความสุข
ูก
ใช่ค่ะตื่นตาตื่นใจแล้วค่ะสำหรับคนเมืองนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญนะฮะที่นะคะคุณพี่ที่นี่เนี่ยคือได้แรงบันดาลใจจากคติธรรมขององค์ดาไลลามะ
ค่ะ
คือแค่คำสั้นๆเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดแบบว่าข้าวหอมฟาร์มสเตย์ใหญ่ได้แบบเนี้ยคิดดูแล้วกันคุณคำพูดของพระองค์หนึ่งเนี่ยสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนแบบเนรมิตที่ตัวเองเนี่ยให้เป็นแบบขนาดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา
และอีกเรื่องที่สำคัญคือเกษตรทฤษฎีใหม่ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ค่ะ
นะฮะ ครับ ใช่
อันนี้เราเป็นตัวชูโรงของเราเลยนะเราน้อมนำเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วการจัดการจัดสรรพื้นที่แล้วเราก็พึงพอใจที่จะ ทำแบบ เอาแนวทางของพระองค์ท่านน่ะมาใช้ช่วงโควิดมาแรงที่เขาต้องไปสต็อกของอะไรเราอยู่ได้
ฮะ น่ะเห็นไหม
เราพร้อมที่จะมีอาหารแบ่งปันด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
และอีกอย่างที่ชอบมากค่ะสายมูห้ามพลาด ที่นี่มีเรื่องแม่โพสพค่ะให้ความสำคัญกับแม่โพสพ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เกษตรกรรุ่นใหม่ๆ
ไม่ไหว
เริ่มหายกันไปแล้ว ต้องมาพบที่นี่ค่ะ
ฮะ
เราปลูกข้าวแล้วก็นึกถึงเทพธิดาของข้าวทำอะไรถ้าคนเรามีความกตัญญูแบบนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็เป็นเรื่องจรรโลง
ใช่ฮะ
ขนลุกแล้วค่ะเนี่ยขนลุก
จิตใจนะ
ใช่
เป็นเรื่องจรรโลงจิตใจเราก็เลยเรามีโอกาสทำได้เราก็ทำแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาบางคนไม่รู้จักโอ้ยเราก็โอเคเรา
ค่ะ
ใช่
รู้สึกดีใจที่ ทำสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วก็เด็กๆอ่ะต่อยอดได้
ฮะ
จริงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกิจกรรมของสายมูเนี่ยที่คาราวานเขาไปทำเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราติดตามครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันที่องค์แม่โพสพเทพธิดาของชาวนา
ค่ะ
ครับ
ค่ะพบกันค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครูเพลงพื้นบ้านโบราณมี เอาเฮ ไหว้ครูเพลงพื้นบ้านครูเพลงพื้นบ้านสิงห์บุรี ไหว้ครูเพลงพื้นบ้านครูเพลงพื้นบ้านโบราณมี สิงห์บุรีสุพรรณอ่างทองโบราณเขาร้องกันแบบนี้ เอาเฮ โดยบารมีคุณครูอาจารย์จนดลบันดาลให้เสียงดี สมองโล่งปลอดโปร่งแจ่มใสต่อก่อนได้ไพเราะดี โดยบารมีคุณครูอาจารย์โดยบารมีคุณครูอาจารย์จงดลบันดาลให้สำเร็จด้วยดีว่า โดยบารมีคุณครูอาจารย์โดยบารมีคุณครูอาจารย์จงดลบันดาลให้ทุกท่านโชคดี
ครับกูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับวันนี้ก็มากับททท.ภูมิภาคภาคกลางนะครับมาสักการะนะครับพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ ที่บางระจันนะครับ พระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ยคือพระเถระนะครับเกจินะครับที่เป็นขวัญและกำลังใจชาวบ้าน ของบ้านบางระจันในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านมีความสำคัญ ที่ช่วยปกป้องแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับชาวบ้านบางระจันในสมัยยุคนั้นนะครับแล้วก็เขามีความเชื่อว่าใครได้มากราบไหว้พระอาจารย์ธรรมโชติเนี่ย ก็จะสำเร็จสมความปรารถนา แล้วก็ได้โชคลาภได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการแล้วก็ถ้าใครอยากจะสำเร็จก็ให้บนพระอาจารย์ธรรมโชติด้วยการ หาบน้ำนะคะ ก็จะมีด้านหลังวิหารเนี่ยเขาจะมีการตักน้ำ หาบคนละ3หาบก็ได้นะคะ หาบที่1ขอให้หมดทุกข์หาบที่2ขอให้หมดเคราะห์หาบที่3ขอให้โรคภัยไข้เจ็บขอให้หายนะคะ แล้วถ้าเกิดบางคนเนี่ย แบบบางคนบนเป็น100หาบเลยเขาก็จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่นะคะของวัด นะคะเขาก็จะมีการจ้างหาบน้ำนะคะถวายพระอาจารย์ธรรมโชตินะคะก็ประมาณหาบละ3บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติ ใครได้มาที่บ้านบางระจันเนี่ยคุณลองมากราบไหว้บูชาท่าน ลองดูนะครับความสำเร็จจะพึงบังเกิดกับท่านแน่นอนครับ การหาบน้ำนะคะก็เหมือนเป็นการลดวิบากกรรมนะคะ ให้กับชีวิตเรานะคะ คนบางคนก็หาบเป็น10หาบบางคนก็หาบเป็น100หาบ บางคนก็เอาเป็นพิธีเอา3หาบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็อธิษฐาน ขอให้แบบวิบากกรรมเรา ลดน้ แล้วก็หาบน้ำไปถวาย พอดีมีถังสีชมพูไง แล้วตัวเองเกิดวันอังคารไง เราก็ไปหาบถวายท่านสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูนะ เป็นสิริมงคล นะเพราะว่าการหาบน้ำเนี่ยถือว่าเป็นการทำให้เราลดวิบากกรรมลงด้วยนะคะ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตลาดบ้านบางระจันย้อนยุคนะครับ ที่นี่ก็หลังจากที่นมัสการพระอาจารย์ธรรมโชติเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แวะเข้ามาที่ตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าของกินย้อนยุคโบราณเพียบ แล้วก็มีถ่ายรูปกับ นะครับขุนศึกในสมัยโบราณด้วย เนี่ยเราก็ถ่ายรูปเนี่ยเราก็ยืนกับพี่เขาเนี่ยแล้วพี่เขาก็จะแอคท่าอย่างเงี้ยครับ
คุณเอมมี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วเดี๋ยวแยกเลย
สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะนี่นะเราก็ทำท่าเนี่ย พี่ก็จะมีท่าสวยๆอย่างนี้นะคะถ้าเกิดเรามาบ้านบางระจันพี่ผู้หญิงไม่อยู่นะถ้าพี่ผู้หญิงอยู่พี่ผู้หญิงก็จะทำเสียงใส่เราด้วย
ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3ก็ลอง
อ่ะ1 2 3เย้ นะเห็นไหม คือแบบว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของวีรชนบ้านบางระจันนะคะที่ในสมัยโบราณที่เขายอมพลีตัวเพื่อ แลก กับแผ่นดินที่เขารักนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันว่ามีอะไรทานบ้างเนาะ ที่หมู่บ้านย้อนยุคบางระจันเนี่ยของที่ขึ้นชื่อเนี่ยก็คือปลาร้าสับ หอมนะคะไม่ได้ว่าเหม็นคาวอะไรเลยแล้วก็เวลาไปทานคู่กับข้าวเนี่ยอร่อยมากหรือจิ้มกับผักเนี่ยสุดยอดนะคะแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยขอบอกว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็มีทั้ง อันใหญ่อันเล็กนะคะร้านของหนวดเขี้ยวนะคะอันนี้เขาก็จะมีบริการให้ชิมด้วยมีปลาร้าบองมีน้ำพริกนรกมีปลาร้าสับเผ็ดน้อย น้ำพริกนรกเป็นแบบแมงดาแล้วก็น้ำพริกตาแดงโบราณนะคะเดี๋ยวนี้เด็กเขารู้จักน้ำพริกตาแดงแล้วล่ะ รู้จักแต่แบบว่าน้ำพริกเผาอย่างเดียวอะไรก็เป็นน้ำพริกเผาต้องลองดูนะคะเสน่ห์หมู่บ้านบางระจันยังมีอีกเยอะเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องไปถ่าย กันรวมแล้วก็มาบอกว่ามีร้านอะไรอร่อยบ้าง ครับกูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงท้ายสุดแล้วนะครับ
ค่ะ
กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับภูมิภาคภาคกลางนะครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กนะครับพาเราเที่ยว ในสถานที่ที่ไม่คิดว่าคนจะเที่ยวในภาคกลาง ชัยนาทก็เยอะสิงห์บุรีวันนี้กิจกรรมยิ่งเยอะกว่าพี่ตุ๊ก
ค่ะประทับใจไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
อากาศร้อนแต่คนสู้นะ
ใช่ค่ะ
คณะคาราวานก็สู้
ค่ะ
เห็นตอนหาบน้ำเนี่ยคณะคาราวานพี่ตุ๊กคนแก่ก็ยอมหาบ
อาบน้ำที่ไหนคะ
วัดโพเก้าต้น
อ่า
นะฮะ วัดบางระอยู่ที่บางระจันเนี่ยขอบอกว่าพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นที่พึ่งทางใจของชาวสิงห์บุรีมาก
ค่ะ
แล้วใครมีปัญหาอะไรทุกข์อะไรเขาก็จะไปหาบน้ำที่หมู่บ้านบางระจันนะคะ
อ่า เราจะเห็นคนหาบน้ำกันเยอะแยะเลยนะคะ
ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่นั่นก็จะมีตลาดย้อนยุคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเลือกจับจ่ายใช้สอยพี่ตุ๊กซื้อของเยอะมากถูกมาก
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรถูกมากนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นตลาดที่น่ารักมากพ่อค้าแม่ค้าแต่งตัวเหมือนชาวบางระจันสมัยโบราณย้อนยุคกันมาเลยแล้วก็พูดก็มีคำพูดคำจาที่น่ารักไพเราะมาเชียวนะคะ
นะคะ
อืมขอบน้ำใจนะคะอะไรเงี้ยเออ
อืม
เออขอบน้ำใจนะจ๊ะจะพูดอย่างนี้ค่ะ
เห็นไหม มีเยอะมาก
แล้วก็ของถูกมากค่ะอืม
สิงห์บุรีเนี่ยเป็นเมืองรองนะฮะที่มีผลิตภัณฑ์ทางเกษตรกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมทางการท่องเที่ยวเนี่ยที่แบบว่าราคาอยู่ค่อนข้างไม่แพง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่า ทุกคนต้องประทับใจอ่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะใช่
ทุกอย่างปลอดภัยด้วย
แล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของชุมชนด้วยนะ คือมีการแบ่งปันในชุมชน
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็น ธุรกิจแล้วก็จะไม่สนใจเหลียวแลชุมชนใกล้เคียง
ใช่ฮะ ครับ
เขาก็มีการแบ่งปันกันเนาะก็ดูน่ารักมากเลยนะคะ
ครับ ก็ในช่วงท้ายเนี่ยก็อยากให้พี่ตุ๊กฝากทุกๆคนเชิญชวนมาท่องเที่ยวอะครับว่าเป็นยังไง
ค่ะก็อย่าลืมนะคะภาคกลางเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลางสไตล์ภาคกลางเป็นไงก็คือเนี่ยแหละค่ะมาลองเที่ยวแล้วก็สัมผัสหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่อื่นเราอาจจะไปทะเลนอนผึ่งสบายๆจบแต่ภาคกลางเรามีมากมายมากกว่านั้นนะคะมีชุมชนมีเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะมีเรื่องของประสบการณ์ที่แฝงอยู่ แน่นอนต้องไม่ลืมเรื่องของสายมูนะคะ สายมูเราก็มีมากมายเลยค่ะที่ท่านจะมา เลือกหาอะไรเติมพลังจิตใจเติมพลังกายนะคะยิ่งช่วงนี้เป็นเรื่องของยุคโควิดที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะแต่เราอย่าปล่อยใจให้มันไหลตามกระแสที่มัน ตกลงไปเราต้องดึงจิตใจเราเมื่อเรามีพลังใจแล้วเนี่ยอะไรทุกอย่างเราจะทำได้สำเร็จลุล่วงได้หมดเลยนะคะ จริงไหมคะท่านอาจารย์
จริง คืออยากจะบอกว่ ทททเนี่ยจัดทริปทุกอย่างเนี่ยดีมากแล้วก็มีความรู้ได้ประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยจะไปที่ไหนเนี่ยต้องรบกวนให้พี่ตุ๊กเนี่ยพาไปดูพี่ตุ๊กพาเที่ยวสนุกมากเลยอ่ะเราสนุก
ขอบคุณค่ะ
ไปกับการทำงานแล้วก็สนุกกับการท่องเที่ยวมากนะคะวันนี้อาจารย์เอมี่ต้องขอกล่าวขอบคุณนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะภูมิภาคภาคกลางนะคะพี่ตุ๊กก็เป็นผอ.กองตลาดนะคะของภาคกลางนะคะคุณสุริพรพงษ์พาณิชย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลางมีทุกๆอย่างจบที่นี่ภาคกลางนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เอมี่ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณพี่ตุ๊กด้วยนะครับที่แบบว่าอนุเคราะห์ทุกอย่างเลยพาพวกเราไปเที่ยวแบบประทับใจสุดวันนี้อาจารย์เอมี่และพี่ตุ๊กต้องขอลาทุกท่านไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่แชลแนลครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณเอมมี่เช่นกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ